Big C เปิดตัวนวัตกรรมช็อปออนไลน์ครั้งแรกของไฮเปอร์มาร์เก็ตไทย
สวัสดีค่ะ คุณกำลังชม iSociety ค่ะ
ถือเป็นครั้งแรกของประเทศไทยนะคะสำหรับระบบซื้อสินค้าผ่าน คิว อาร์ Code เปิดตัวเฟสแรกในซีรีส์ของ Big C Mobile Shopping Application ที่สามารถใช้ได้ทั้งแพลตฟอร์มของ iPhone และ Android ค่ะ
และสำหรับในวันนี้เนี่ยเราก็มาเน้นอีกด้านหนึ่งซึ่งเป็นด้านที่สำคัญก็คือด้านการรุกตลาดออนไลน์ เพราะว่าเราเป็นไฮเปอร์มาร์เก็ตเจ้าแรกที่เปิด แคมเปญออนไลน์ช้อปปิ้งอย่างเต็มรูปแบบนะฮะทั้งในด้านของการซื้อผ่านเว็บไซต์นะฮะผ่านคอมพิวเตอร์ หรือว่าอย่างวันนี้เราเปิดตัวการซื้อผ่านโทรศัพท์มือถือ ซึ่งจะทำให้มันง่ายขึ้นอีกเยอะเลย ไม่ต้องนั่งที่ที่หน้าจอเดินไปที่ไหนพอเห็น คิว อาร์ Code ของ Big C ก็คลิกปุ๊บซื้อได้เลย แล้วก็เราก็ไปส่งถึงบ้านฮะ
คะสมมุติว่าสมัครสมาชิกกันเรียบร้อยก็คือใช้อีเมล ใช้สำเนาบัตรประชาชนของเราไม่ต้องใช้ใช้เป็นแค่เลข ไอ ดี card นะคะ
โดยแคมเปญนี้ยังได้คุณซีฉัตรประวีตีชัชวาลวงศ์เจ้าหญิงแห่งวงการไอทีเป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่ที่มีเทคโนโลยีเป็นส่วนสำคัญของชีวิตประจำวันด้วยค่ะ
ค่ะ ความน่าสนใจของตัวแอปพลิเคชัน Big C Shop ออนไลน์ตัวนี้ซีว่าน่าจะอยู่ตรงที่ว่าเราสะดวกซื้อสินค้าได้หลาย ๆ อย่าง คือมันมีให้เลือกเป็นหมื่นรายการเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญซีว่าหนึ่งในสิ่งที่เราแบบเหนื่อยที่จะต้องไปเดินอ่ะก็คือหาที่จอดใช่ไหมคะ เวลาแบบช่วงแบบ peak time มาก ๆ คนเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วเวลาเราไปเดินบางทีเราก็เดินคนเดียวเหงา ๆ แล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง แต่การแบบที่เราใช้ชีวิตอยู่บนแอปพลิเคชันเนี่ยมันเหมือนเราวางแผนได้ว่าของในบ้านนี้หมดเรา listing มาแล้วเราค่อยๆ สั่งไปเป็นอย่างๆเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญคือสั่งครบจำนวนรายการเขาก็มาส่งให้ถึงบ้านด้วย ก็เหมือนมีแบบ messenger ประจำตัวคอยแบบเหมือนซื้อของให้อะไรเงี้ยซีคิดว่ามันเป็นการประหยัดเวลาด้วย แล้วก็ listing ที่เราต้องการ เราก็ไปเลือกเองได้ว่าเราจะซื้ออะไร เพราะฉะนั้นความแม่นยำมันมีอะไรเงี้ยซีก็คิดว่าน่าจะเป็นอีกก้าวสำคัญของการใช้ชีวิตการซื้อของของคนเมือง แล้วก็ชีวิตในยุค สามจี แบบนี้ค่ะ
และในงานเปิดตัวครั้งนี้ Big C ยังถือโอกาสเปิดตัว Big C Drive นวัตกรรมการรับสินค้าแบบ Drive Thru แห่งแรกในประเทศไทย ซึ่งทั้งหมดออกแบบให้ผู้บริโภคเข้าถึงความคุ้มค่าสูงสุด ด้วยช่องทางซื้อสินค้าออนไลน์ และวิธีการรับสินค้า การจ่ายเงินด้วยวิธีง่ายๆ ที่ทำให้ทุกเรื่องช็อปเป็นเรื่องง่าย ในสไตล์ของ Big C Big Service ทุกเรื่องช็อปเป็นเรื่องง่ายค่ะ
ซื้อสินค้าเสร็จปุ๊บเนี่ยทาง Big C เนี่ยจะเตรียมสินค้าให้กับท่านไว้ที่ store นะคะก็คือไปที่ไปที่สาขาเพื่อที่จะจ่ายเงินแล้วก็รับสินค้า
ค่ะ
อันที่สองก็คือ ถ้าเกิดว่าสั่งซื้อครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ก็ส่งฟรีที่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
จ่ายได้ทั้งเงินสดและ credit card นะคะก็จะเพิ่มความสะดวกสบายมากขึ้นนะคะอย่างที่เรียนก็คือในกรุงเทพและปริมณฑลพร้อมกับหัวเมืองใหญ่
อืม
ตอนนี้เนี่ยทาง Big C เองก็เริ่มแล้วจะมีการแจก leaflet มีการลงหนังสือพิมพ์ซึ่งมี
อืม
คิว อาร์ code อยู่ คราวนี้ไม่ต้องมาที่ Big C แล้ว แต่เราก็ยังอยากเรียนเชิญทุกท่านอยู่นะฮะ แต่ว่าวันไหนที่ผ่านไปผ่านมาปุ๊บ
ค่ะ
เอ๊ะ นึกอยากได้น้ำมัน หรือว่าอยากได้อะไร เห็นปุ๊บ
เออ
อ้าว คิว อาร์ code อยู่นี่ สแกนปั๊บเข้าไปเจออีกหมื่นรายการรออยู่เลย
ค่ะ
นอกจากนี้ Big C ยังได้จับมือกับพันธมิตรหลักบริษัท มิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด จัดแคมเปญช็อปออนไลน์ลุ้นโชค เพื่อตอบแทนลูกค้าที่ช้อปปิ้งผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้อีกด้วยนะคะ
ในแต่ละเดือนเนี่ยก็เช็คดูแล้วมีลูกค้าที่เข้ามา แวะเวียนอยู่ในเว็บไซต์เนี่ยถึง ห้าแสน คนนะครับก็เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นช่องทางอีกเช่นเดียวกันนะครับก็จะมี สอง เรื่องคือลูกค้ากลุ่มเป้าหมายที่เป็น ไฮเทคโนโลยีก็เหมาะกับ Mitsubishi Mirage นะครับแล้วก็ช่องทางที่เราจะสื่อสารกับเขาได้มากขึ้น ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราตัดสินใจมาร่วมงานกับ Big C นะครับ
ก็ขอเชิญชวนนะคะลูกค้าทุกท่านที่เป็นลูกค้าของ Big C อยู่แล้วนะคะที่ชอบสินค้าบริการของ Big C ราคา Big C นะคะนอกจากจะช็อปที่สาขาแล้วเนี่ยเชิญมาช็อปที่บ้านได้หรือช็อปที่ไหนก็ได้นะคะก็คือเหมือนกับว่าคุณมีสาขาอยู่ในมือของคุณไม่ว่าจะเป็นผ่านทางคอมพิวเตอร์ก็จะมี shopping online dot big c dot co dot th นะคะแล้วก็ผ่านทาง mobile application ซึ่งมีทั้ง iOS แล้วก็ Android ค่ะ
โหลดกันได้แล้วนะคะ เพียง search หาคำว่า Big C Mobile Shopping บนมือถือของคุณค่ะ ซึ่งสามารถโหลดได้ทั้งมือถือระบบ Android และ iOS แล้วคุณจะรู้ว่าทุกเรื่องช็อปเป็นเรื่องง่ายได้ที่ Big C ค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการชมรายการ iSociety ตอนอื่นๆ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ ไอบิทแชนแนล ดอท คอม และร่วมกิจกรรมเพื่อลุ้นรับของรางวัลกับเรานะคะ ได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไอโซไซตี้ ทรี ดี ค่ะ